มานำมาเบิ่งพี่น้องเพิ่นได้ลิ่มมาใส่กันได้บ่
บ่ได้ครับ ลิ่มมันน้อย มันจะตัวน้อย
ลิ่มมันน้อยตัวนี้ เดี๋ยวตัวเก่าแล้วใส่เนาะ
เกียร์ตัวนี้จักหน่อยเนาะ เกียร์บ่ เกียร์ยาวมาจังนี้จังได๋ เตรียมยึดไว้โลด ตายปลาโลดบัดนี้
แต่เฮาตีอัดตัวนี้ก่อน ยังใส่ตัวนี้แทนก้นบ่ได้ติ
แม่น ตัวนั้นก็ดีคือกัน
แม่น เฮาตีอัดลิ่มแล้วก่อน เฮาจังใส่ลูกปืนตัวนี้
ตีอัด ยัดลิ่มมันจังใส่ง่าย
มันจังใส่ง่าย จังอันนั้นจัง
มันเกียร์มันบาดจังหน่อย
นี่ก็ระเบิดกันดี
บ่ ตัวนี้ก็นั่นมันได้อยู่ดอก
เข้าได้อยู่ตัวนั้น
เข้าได้อยู่ มันบ่มีปัญหา เอาตัวนี้เข้า
ก่อน แต่ใส่อันนี้มันก่อน
ตัวนี้มันอยู่บ้านหาของมันนั่นสิ
มันจะลิ่มหน่อยติ
สายไฟเฮามีบ่ มันลิ่มมันน้อย ลิ่มใหญ่บ่มีใช่ไหมครับ
แต่ของคูโบต้า
นางมีสายไฟบ่นาง นาง
สายไฟพ่วงไว้เพิ่นเจียนี่นะ
สายไฟยาวบ่
เนี่ยไปเด้อพี่น้อง อะไร
ต่อมาเนี่ย
จักบาทละนี่
เอาเทิงลิ่มนี่มัน 220 บาท
ทั้งอันนี้ทั้งอันนี้ลิ่มนี่
แม่นครับ สองอย่าง
บ่แพง
ใช่อยู่
บ่แพง
ร้านนั้นนี่บ่แพงปานใด แต่ว่าร้านอื่นนี่อยู่
เขาโรงสีผม
แม่นครับ ตุ๊กตาโรงสีนี่แหละ
ตุ๊กตาโรงสีนั่นน่ะ แม่น อะไรอยู่นี่มันห้องโรงสีแปรเบิดหมดเลย <laughs> โรงสีเคลื่อนที่นั่นเหรอ
นี่บ่สายไฟอ่ะ
เป็นสายพานเนี่ย สมัยเป็นสี โอ้ เป็นตุ๊กตา
เจีย เจียอัด รีบอัดลิ่มเขาแน่นๆ แล้วก็จังนั้น ตัวนี้เขาก็เสื่อมใช่ไหม
ไว้เสื่อมใช่ไหม ไม่เขาเจ้าของ
ก็หลวม มันก็หลวมแฮงเลยเนาะ
หลวมเกินน่ะ
มันสึก มันสึกใน มันสึก
สึกหมดแล้วนี่
สึกเผา สึกอันนี้ก็บูท
สึกหมดซุแนว สึกหมดซุแนวทั้งสอง
จะว่าจักปีแล้วเนาะล่ะ
แม่น รถมันเฒ่าแล้ว จนเขาเอิ้นย่า มานี่เขาเอิ้นย่า
รุ่นปู่เนาะ รุ่น
เจ้าคุณปู่คุณย่า
มันเป็นไทยเจริญรุ่นแรก
สิแม่น
กระบอก มันก็เป็นกระบอกเดียวนะ แต่มันมาเป็นกระบอกคู่แล้วมัน
เดี๋ยวนี้บ่ครับ
แม่น
โอ้ แล้วตัวนี้ก็เฮ็ดมาบ่ถืก ตัวไอ้
แท่งคาง ตัวแท่งคางนี่บ่
แม่น
ตัวใดบ่ถืก
บ่ถืกนี่เด้ มามันต้องหมุนไปไล่นี่ มันหมุนมาไล่นี่
มันบ่เข้าบ่ขึ้นพี้ติ
เข้าขึ้นซ่าครับ เข้าขึ้นซ่า
เออ ก็ว่าอยู่ เวลาเข้าขึ้นมันคือเข้า มันสิไหลไปแต่เข้าเฮาออกนะ เข้าเฮาลงอุ้มนะแม่นบ่
แม่น มันตัวนี้แหละ ตามจริงมันต้องหมุนมาไล่นี่เด้ มันตัวนี้บ่เนี่ย ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวคือเขาออก
ครับ
เขาออกสิให้มันซ่าบ่ซ่า มันปัดมาไล่นี่ เร็วบ่เนี่ย ตัวขึ้น นี่ขึ้นบ่ทันบ่เนี่ย
บิดสายพานผิดทาง มันเป็นแนวใด
บ่ครับ สายพานมันบ่บิดเลยทั้ง
มันหมุนมาพี้ติ
มันหมุนไปพุ่น เออ หมุนมาพี้แม่น
หมุนมาพี้ก็แม่น แต่มันตกขึ้น
แม่นบ่
มันก็
บ่แม่น มันหมุนไปพี้
เออ คันหมุนพี้มันก็
มันหมุนมาพี้ หมุนมา ตามจริงมันต้องหมุนมาไล่นี่
หมุนตักไปพี้เลยเนาะ
แม่นครับ ตักสาดขึ้นเลย
ตัวนี้มันหมุนตบเข้าไปหา
หมุนตบ ตะกี้มีตัวเดียวนี่
ดินมันนั่น
แม่นครับ อันนี้เขาก็เชื่อมใส่ไม้หวานก่อนนี่นี่
มีใบเดียวมันบ่
มีใบเดียวแล้วก็ตบเข้า ตบลงไปฝุ่นหมุนมั่งสิ มันบ่
ระหว่างใบเดียวกับเสริมมาได้ดี อันใดมันได้ไวกว่ากัน
เสริมมันก็นั่นแหละครับ เพราะว่ามันเข้ามันออกเสมอ
มันใช่จักใบนี่สองบ่
สี่ครับ
ได้สี่
เสริมมาเป็นสี่ เข้ามันออกเสมอ เข้ามันขึ้นมาเสมอ
เออ นี่ เฮาปล่อยแล้วมันสั่นตัวใด อันตัวเทมัน ตัวปล่อยเข้ามันน่ะ
ตัววังมันสั่นเหรอ
แม่น มันคือดัง คือดังแฮงแท้
สั่นที่มันนี่แล้วมันติดตัวนี้นี่ มันติดตัวหม่องวาน
อ๋อ
ตัวขึ้นนี่มันขึ้นช้า แต่ว่าตัวออกมามันออกมาหลาย
บาดนั้นปล่อยบ่ทัน
มันขึ้นพี้บ่ทันบัด มันมาติดอยู่บัดนี้ ได้ตัดตัวใบพัด ใบปัดเนี่ยออกทิ้ง บ่ให้มันออกช้า แต่ถ้าสั่นนี่บ่แล้วเด้นี่
เทบ่แล้วง่ายบ่
บ่ครับ ต้องมาตักออก เพราะมันขัดเด้ มันติดลงเลย แน่นเลย
แน่น แน่นใส่กันเลยติ
แม่นครับ แน่นแต่ใส่กันเลย
เขาเฮ็ดมาจั่งใด คือเฮ็ดมาจั่งซั้น
จัก เขาว่า โอ้ย คันออกรถนั่นมาคัน เฮ็ดมาคันเป็นล้านออกแบบได้แค่นี้พอมัน
บ่แม่นฮอยดัดแปลงใหม่แม่นบ่ มากับรถแม่นบ่
บ่รู้ครับ แต่ว่ามันบ่รู้คือกันว่าจะดัดแปลงใหม่บ่ ดัดแปลงใหม่ก็มันสิบ่นั้น เพราะว่าเกลียวชุดนี่มันต้อง มันมานำกันนี่กันตัวนี้
แม่น
มันต้องมาชุดนี้ เดี๋ยวมาเผามันนี่บ่ล่ะ มันต้องเผาใส่เผาตรงนี้ ปกติตัวนี้มันต้องบิด บิด มันต้องบิด
บิดสายพาน บิด
บิดสายพานเพื่อให้มันหมุนไปได้นี่
ให้หมุนกลับ
เพราะว่าตามที่มันจะหมุนออกอยู่ทางออกคุณ
แม่น
นี่ถ้าตัวถังมัน สายพานตามตัวถังมันจะหมุนไปไล่นี่หมดออกคุณ เพราะว่าเขามันสิสั่นออก บาดนี้ ตัวนี้มันไม่ผิดบัดมันต้องบิดสายพาน
มันก็บิดบ่ได้ มันก็บิดบ่ได้แล้ว เป็นลักษณะนี้
บ่
บิดบ่ได้เลย ก็เลยเป็นลักษณะนี้
บ่ได้ เพราะว่าผมเคยมีอัน ไอ้รถสี
แม่น
รถสีมันมีแต่พัดมาไล่นี่ ปัดเข้าขึ้นไล่นี่
รถสีรถยัดเข้า
รถสีครับรถป้อนเขาเนี่ย
รถสี
แม่น บัดนี้มา เอ้า มันบ่ถืกตัวนี่ซั่นดอก
มันสิแก้แนวใดแล้ว ขึ้นมาแนวนี้มันแก้กัน แก้กันงานหยาบเลยล่ะนี่
แก้ก็ต้องแก้หมดแล้ว ต้อง แม่น แก้ก็บ่แม่นว่าแก้แต่เกลียว บ่แม่นแก้แต่เกลียว มันต้องแก้ตัวนี้นำพร้อม ให้สายพานมันหมุนย้อน
เบิดชุด เบิดชุดพุ่นแหล้ว
แม่นครับ แต่สิย้อนไปจั่งใด
อาเทียใส่ผิดไปหนักกว่าเก่าสิว่า
มันผิดสิบ่ผิดดอก แต่ว่าสิย้อนนี่ล่ะ มันย้อนบ่ได้ ย้อนก็มีแต่บิดสายพาน บิดสายพานให้ตัวนี้ ให้ตัวบนลงใต้ ให้ตัวใต้ขึ้นเทิง
บิด คันบิดคู่บ่ได้ มันต้องบิดเดี่ยวเด้ สายพานบ่
แม่น
บิดสายคู่บ่ได้
บิดสายเดียว
คันว่าบิดคู่นี่ก็พันกันไปบ่เป็นเท่านั้นแหละ
ต้องเอียงบิด บิดแน่ว่าจะเฮ็ดจั่งใดแล้วมันก็
เนี่ยคือมันบิดม้วนหน้าม้วนหลังเห็น เฮ็ด แม่น เฮ็ดดีเนาะ
มันบิด บิดมาเกมก็หมดกำลัง สายพานปิ้น นี่แหละสายพานตัวนี้ก็ปิ้น สายพานตัวดึงเข้าขึ้น เพราะว่ามันหนักครับ แต่ว่าตัวนี้ว่าสิทดรอบ ทดรอบตีบ่ออกบัดนี้
แล้วตัวใด ทดวินตัวใด
ทดวินตัวพี้ครับ ว่าสิเพิ่มนะ ตัวพี้ไหม
โอ้ ตัวเทิงมันน่ะ
แม่นครับ มันตัวเข้าออกไง ตัวเข้าออกมันใหญ่ถึงแล้ว แต่ว่าตัวนี้มันมาน้อย มันรอบมันเร็วบัด ว่าสิเพิ่มขึ้น
มันบ่บาลานซ์กัน
ครับ เข้านี่เร็วอยู่ แต่ว่าเร็วบ่พอตัวนี้ ตัวนี้เร็วกว่า
ตัวยัดเร็วกว่ามันบ่ ตัวไข่ ตัวไข่บ่เร็ว
แม่นครับ มามันก็เข้ามาออกกันอยู่นี่ มันติดฝุ่นตึ๊บเนี่ย นี่ยังนั่นนี่ตัดออกซะดิ ตัดลิ้นมันออกซะดิ ตัดใบพัดมันออก
แต่เราเคยคาแล้วแม่นบ่
โอ้ย คาจกจนเมียเลย จกจนเมีย
จกจนเมียเลย
จก นี่พ่อปานนั้นแหละ แม่นั่นก็ออกจะดอกฮ้อนแวบๆเลย จกดูไร
ห้าเที่ย ห้าเที่ยจนกูซื้อผิดหรือซื้อถูกเนาะ จน
<laughs>
มันจะไปส่งนี่แม่นบ่เสีย
แม่นครับ
จะไปส่ง กูคิดผิดหรือคิดถูกเนาะ สิว่า
เดี๋ยวมันก็สิไปทางนั้นอยู่เนี่ย เพราะว่า
มามันเมื่อยมา มันใจบ่เอาเด้ คนมันเมื่อยเลยนี่มันแต่เกี่ยวอย่างเดียว เพราะว่านี่ทั้งเกี่ยวทั้งซ่อม
จังซ่อมแล้ว ปีหนึ่งก็ โอ้ย ยอมหลาย
ปีมันก็ ปีหนึ่งได้จักไร่ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งบ่ได้เลย ได้ 100 ไร่
ได้ 100 ไร่ครับ
เกี่ยวซ่อมนี่แหละ
ตั้งแต่ค่าซ่อมก็บ่พออยู่ติ
โอ้ย คันดอกคันน้อย คันน้อยสองคันนี้ไม่หลัง
แค่นี้แต่ว่าเครื่องเพิ่นดีแม่นบ่
เครื่องก็บ่พันดีดอก
มันก็อยากไอหลายอยู่แน่อยู่
มันก็มีอยู่
เออ มันไอ้เวลาเฮาบิดตัวมันคือหนักนั่นเป็นหยัง
จังหวะ มันหนักหนักนี่
ตอนบิดตัวเนี่ยควันกลุ่มเลยแหม
แม่น
เกียงรอบเกียงบ่ได้ เกียงมันบ่แน่น
ไอ้กาวนาบ่เตะบ่ กาวนาบ่ดีบ่
บ่รู้คือกันครับ รอบคือมันบ่ทันออก ผมบ่เก่งเรื่องนี้เลย
กาวนาบ่สู้บ่ ว่าตอนเดินหน้าถอยหลังก็ธรรมดา ตอนเฮาบิดตัวนั่นบ่
เออ บิดตัวมันสิหนักข้างหนึ่งตึ๊บเลย
หนักข้างซ้าย
แต่ว่าคันตัวเดินมันก็อยากอ่อนๆแหน่จักหน่อย บ่ถึง ตัวเดินมันจังได๋ล่ะ มันบ่บาลานซ์กัน มีตัวจังได๋ล่ะ บอกบ่ถึง
บ่บาลานซ์ก็มีแต่ปั๊มมันเท่านั้นแหละ